โอ้ยพี่ปีโป้คะเดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งขึ้นรถทหารค่ะ มัวแต่คุยกับทหารอยู่นั่นแหละเผลอไปไม่ได้เลยนะคะพี่ปีโป้
ได้ค่ะดิฉันชอบผู้ชายในเครื่องแบบดิฉันชอบผู้ชายในเครื่องแบบว่าแต่มีอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวไปถามหน่อยนะคะว่าสไปซี่เนี่ยเนี่ยแหละค่ะเล่มนี้มีอะไรสนใจบ้างคะพี่ปีโป้
แน่นอนค่ะสำหรับนิตยสาร Spicy ฉบับนี้นะคะ หน้าปกน้องขวัญอุสามณีค่ะ ก็ยังคงรักษาเคล็ดลับดีๆต่างๆ มากมายเลยนะคะไว้ได้อ่านกัน อย่างแรกลองดูนะว่า คุณกำลังทำร้ายตัวเองด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือเปล่า แล้วก็ดู หก อาการของคนที่เสพติดสมาร์ทโฟนคุณเป็นหรือไม่นะคะ แล้วก็ยังลองตามดูนะคะ สิบซูเปอร์สตาร์สุดฮอตแห่งโลก ไอ จี จะเป็นใครบ้างลองดูนะคะ และช่วงนี้ค่ะได้ข่าวมาว่ามีผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมหลายพื้นที่ด้วยกันเลยนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่ประสบอุทกภัยให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสู้ๆค่ะ สู้ไหมคะพวกพี่ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนิตยสาร Spicy ด้วยค่ะ เห็นไหมก็นิตยสาร Spicy แต่ละเล่ม ไม่เคยทำให้คุณผิดหวังจริง ๆ ค่ะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ Spicy Spicy ค่ะ ไปค่ะพวกพี่
ไปกับทหารกันค่ะว้ายผู้ชายรถทหาร
สนับสนุนโดยสไปซี่ นิตยสารผู้หญิงที่มียอดขายสูงสุด